ใส่เสื้อข้างในสี สาเหตุที่ต้องใส่เสื้อนะครับเพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่เสื้อแบบหนาๆนะมันเป็นเสื้อแบบ เก็บเหงื่อไม่ให้เสื้อชุดลำมันเปียก มันก็เปียกแหละแต่ว่ามันก็โดนตัวสีดำก่อน มันค่อยไม่ได้แบบว่า
เหม็น
ใช่เน้นอับ ยังไม่เสร็จ
มาเจอกันตัวเย็น
ไปเลยไป
ไม่เสร็จแล้วไม่เสร็จไม่
วันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันอยู่
ชุดราตรีกลับไป
มันยังมีลมแบบ วีวีอยู่หน่อยหนึ่ง นี่800ด้วยนะ ไปก่อนเอาตะกร้ากับอะไรไปด้วย
อ้าวถูกอะไรน้อง วิ่งเก็บอะไรใส่ถุงให้
แล้วถุงเสื้ออะไรไม่รู้ก็ติกน้ำไข่
น้องแขกของแม่เขา เอาไอติมมาให้หน่อย
แต่บอกแม่ก็จะมา
บอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาเอาแต่เขาไม่เห็นมาเอาเลย
สงสัยลืม ลำลอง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 
ร่องคืออะไรอ่ะลำลา
ไม่ใช่
ลำร่องคืออะไรอ่ะ
ลำลองก็คือร้องในร่องน้ำ
โอ้ย
ขอบคุณสาระ
สาระอยู่ไหนก็
เช้าวันนี้
ลำลองก็คือ ลำเหมือนพ่อน่ะลำไม่มีปี่มีขลุ่ย ก็ลำแบบไปเรื่อยๆอ่ะคิดได้อะไรก็เหมือนพี่เวิร์ดเนี่ย
อยู่ชุดราตรี
รถไทยนี่
ของพี่
เราจะเก็บทิ้งละ
เสื้อผู้สาวนาคเนาะ สาวนาคยังมีเสื้อ
แป๊บนึงอย่าเพิ่งเปิด เต้นเลย ตะกร้าเงินเนี่ย
แป๊บหนึ่งเนาะคุณชาย มีสองมือเนอะ
หันหลังมา กล้ามาก่อน
โอ้ยก็จะใช้คุ้มค่ะโพด รถอยู่ไหนอ่ะ
รังพึ่งพ่อเนี่ย ไปครับ เก็บของก่อน เสร็จแล้ว ไม่มีที่ใส่แล้วอ่ะ ผมรู้แล้วว่าถึงบ้าน วิ่งเหงื่อผมตกแล้ว ผมรู้แล้วถึงบ้านผมต้อง ไปซื้อ ผักกาด แล้วก็เห็ดเข็มทอง ก็จะเอามาทำเป็น น้องกินไอติมไหม
เจ้าของกับเขาไปใส่
กับโยเกิร์ต
ไม่เอา ฮะ
อ่ะน้องแกง
เนี่ยโห
เดี๋ยวเอากลับครับ
เอา
เอา
แบ่งกัน
เรียกว่าบ่เอาเนาะ
แบ่งกันไหม นี่นะอยู่นี่นะยังไม่ทำหมดแล้ว ไม่รู้อะไรมั่งเรายัดใส่เนี่ย แต่ว่าเป็นพวกกระปุกเอาใส่หมดเลย
โอเคครับ
กระปุกของ
เต้า ครับ อะไรนะ มีคนบอกว่าหนูเร็ว
ใช่
ไม่รู้
ในคอมเมนต์เหรอ
ใช่
มีชื่อไหม ฮะ มีชื่อไหม อ๋อ ไม่มีชื่อมันใช้ชื่อปลอมเหรอ
หนูพูดเล่นเฉยๆหนูจะดูปฏิกิริยาพ่อว่าพ่อจะ
เหรอ
พูดยังไง
ไม่พ่อก็จะรู้ว่ามัน คนเก่าหรือคนใหม่หรือใครตามมาด่า
ไม่มี อันนี้ชื่อ โชโก ทูโกกันวน ไม่เป็นไรทุกคนไม่ต้องอะไรเยอะ ถึงขอนแก่นเปิดแอร์เบอร์15มี16เนาะไม่มี15ใจเย็นเนาะ วันนี้ไปขอนแก่น มาแล้วสวัสดี800ท่านด้วยนะครับ ขอใจการทำงานหน่อยสู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับ ทำงานไปคิดเห็นหน้าผมนะ คิดเห็นหน้าตอนผมยิ้มให้นะ โอ้ยดูเหงื่อผมสิ วันดูเหงื่อผม ใครนอนแซวนะวันนี้ ผมจะเปิดทั้งข้างนอกทั้งข้างในเลย เดินเข้าห้องน้ำเดินมาก็โดนแอร์ วันนี้ติดขนตาแบบเบาๆ ขึ้นรถผิดหรือเปล่า ไม่รับฝาก ไม่
เอารถโยนมาข้างหลัง ไม่ต้องเอารถไปขนของบนรถลง เยอะเหลือเกิน
ไปไหน อันฉันก็ดีใจนำ วันนี้นอนเต็มที่วันนี้ผมแบบผม ยาวนอนมากเลยนะ จริงผมจะมาเล่าให้ฟัง ตั้งแต่ไปถึงใช่ไหมพอถามว่ามีห้องว่างไหมครับผมก็เลยลงจาก ตื่นมาจากเบาะนี่แหละแล้วมาส่องดู ตรงกระจกเอ้า ทำไมมันเหมือนแบบ ฟิวบ้านๆจังเลยเพราะว่ามันเป็นห้องสุดท้ายไงผมก็เลย เห็นมันแบบก็เป็นบ้านแบบบ้านๆนี่แหละผมก็เลยลงรถมาแล้วก็เลยไปดูห้องเอ้า ทำไมห้องใหญ่จังห้องเหมือนแบบเป็นรายเดือนเลยอะไรเงี้ยพอเข้าไป เสร็จมองดูแอร์ อ๋อ แอร์
ไม่กล้าเปิดเลยชวนเล่นน้ำแต่ว่าที่ 15
แห้งแล้วพี่หญิงพี่เตี้ยบอกพี่หญิงตากให้แล้ว
จริงเหรอ
จริง
ด้วย
แล้วทีนี้ ก็เลยแบบว่าจะนอนลงที่เตียงนั่นแหละนอนลงปุ๊บ เตียงแบบแข็งมาก แข็งมากแล้วทีนี้ก็เลยเอาหัวลงหมอน <laughs> หมอนก็แข็ง
จริงแล้วพี่เอาหมอนมานอนด้วยก็
แข็งแบบ แข็งแบบมากๆอ่ะ
เอาหมอนขึ้นไป
คือไม่เคยเจอหมอนแข็งขนาดนี้เลย แต่ถ้าตีหัวก็น็อกอ่ะ <laughs> ก็เลยได้ไปขนผ้าห่มลงจากรถมาแล้วก็ไปนอน แล้วทีนี้ มันมีพัดลมตัวหนึ่งไม่มีตะแกรงหน้าก็เลยแบบอุ้ยร้อนมากเลยนอนไปร้อนมากก็เลยจะไป เขาเรียกว่าอะไร อุณหภูมิแอร์ลดลงไปจับมาปุ๊บหันข้างหลังมาถ่านไม่มี <laughs> ยอดฟิลมากถ่านไม่มีก็เลยเอาไว้ที่เดิม แล้วทีนี้ คือพัดลมตัวเดียวคือโดน3 คนอะไรเงี้ย ก็เลยนอนไปนอนแบบ อะไรเงี้ย นอนตั้งแต่เราไปถึงกี่โมงนะ10 โมงหรือ11 โมงไหม
ประมาณ
ประมาณนั้นแหละ นอนไม่หลับเลยตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงประมาณ5 โมงก็เลยแบบ มันมีถังน้ำอยู่ในห้องน้ำถังหนึ่งก็เลยแบบ จะลงไปแช่ดีไหม อ่ะเดินไปจับผ้าห่มผาดเซบาไปก็เลยย่างไปเอามือจุ่มเบิง ห้องน้ำยังมาห่อนแท้ขนาดไม่ได้เปิด
ไม่ได้เพิ่งเปิด
ใส่อะไรนะ เอามือจุ่มลงไปคือแบบร้อนมากเลยแล้วทีนี้ก็เลย จะแบบ ตั้งใจเลยว่าต้องนอนในห้องน้ำแหละเปิดฝักบัวครับทีนี้เปิดปุ๊บร้อนจ้ากเลยนึง
พี่ก็ร้องเลยพี่เปิดฝักบัวพี่ก็กรี๊ดเลย
ยินอ่านร้อนๆอ่ะต้มมาม่าก็สุกอ่ะยิงมันร้อนแบบมันเหมือนแบบเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นแบบสุดๆอ่ะ คือแล้วทีนี้ก็เลยต้องได้อาบแบบว่า ขันหนึ่งเสร็จปุ๊บพัก แล้วก็ต่ออีกขันหนึ่งปุ๊บเสร็จพักขันหนึ่งตู้ปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ อาบเสร็จมันขนาดนั่งหน้าพัดลมเลยนะนอนตรงพัดลมเลย นอนตรงแอร์ตรงพัดลมเลยยังร้อนอ่ะ แล้วประตูคือแบบช่องโหว่แบบ1 2 3 4เลย คือในใจภาวนาว่า พ่อต้องสตาร์ทรถให้นอนแน่เลยพ่อต้องสตาร์ทรถให้นอนแน่เลย ไม่ครับ <laughs> จนทุกคนอาบน้ำเสร็จแล้วก็ ออกมางานออกมาถึงนี่ประมาณ5 โมงกับ6 โมงนี่แหละ นอนเลยครับหลับตื่นอีกทีคือเกือบ3 ทุ่ม พ่อมาปลุก ครั้งแรกเลยนะที่เจอแบบ <laughs> รีสอร์ทแบบนี้ครั้งแรกจริงๆในชีวิตเลย น้ำค้างสายใช่ครับคือ ทุกคนก็จะคิดว่ามันเคยมีแหละน้ำค้างสายที่แบบว่าเปิดตอนแรกมันจะร้อน พอไปสักพักมันจะเย็นอันนี้ไม่ครับร้อนอย่างเดียวเลย มันไม่มีเย็นเลย สรุปได้นอนไหมไม่ครับ
โอ้ยเป็นอะไรชอบถ่ายกันเลยฮะ
ก็ feel ดีไงอุ้ยสวยมากเลย feel สวยมาก
ไม่กับความพี่แต้ว
feel สวยมาก
อยากถึงบ้านเร็ว ฮะ
โอ้สวยมาก feel สวยมาก
ขอบคุณก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณก่อนไหนเวลาขอบคุณคนน่ะเวลาขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเด้งทำไม อ่ะ บ๊ายบายเธอเจอกันที่บ้านนะ ออกไปเลยตอนนี้แต่ว่า เราจะไปไหนไหมหมายถึงว่าหรือว่าจะรอตอนเย็นก่อนออกจากงาน คือฉันน่าจะได้เข้าในเมือง เพราะว่าวันนี้ผมฉันมันไม่ค่อยสวย
ใช่ก็จะไปตัดผมเหมือนกันผมยาวมากเลย
ผมไม่ค่อยสวยวันเนี้ย
<laughs> ช่องโหว่เรียงเลย
อยากเข้าอยู่นะ
คือมันเป็นช่องโหว่
ไปเซ็นทรัลเนาะเราไปเซ็นทรัลเนาะ
วงกบประตูอ่ะมันปิดไม่สนิท
หาอะไรกินด้วยเนาะกับ
เออเราไปกินเซ็นทรัลเนาะ
ไปกับพ่อก็ได้ครับ ไปเลยไปกับพ่อก็ได้
พ่อออกมาแต่4 โมงเย็น
เราไปเซ็นทรัลเนาะแล้วเราก็ไปดู High School เนาะ
ไปเลยไปเลยไป
เธอฉันอยากดูหลังมาก
มีเวลาที่ไหนเรา ต้องมาปิดวง
แต่มันก็เข้าเนี่ย หนูเกิดหน้าหนาวเหมือนแม่ก็เกิดหน้าหนาวขี้ร้อน
บ๊ายบาย
ไม่ใช่รถพี่เต้วเนาะ
โอ้ย
ผ่านมาได้สุดยอดมากหงุดหงิดมากเอาจริงหงุดหงิดแบบขั้นสุดอะ ระบบน้ำร้อน <laughs> มันก็ร้อนโพดเขาทำน้ำอุ่นไว้ <laughs> ใจให้ครับขอบคุณครับน้ำอุ่น เทวดาซ่อมบท ไม่คือแบบเอาต้องแบบเปิด พัดลมอะแต่ถ้าไม่มีแอร์มันต้องเย็นใช่ไหมล่ะมันยังพอแบบนอนหลับ คือแบบเหงื่อท่วมเหงื่อเปียกพี่นอนได้อ่ะไปดูหน้าอีกทีคือผมเปียกหมดละ
ตื่นมาครบเปียกเหมือนกัน
มันเป็นปกติรีสอร์ทมันเยอะแหละแต่มันเต็มหมดเลยมันเต็มแบบเพราะว่า
ตลาดไฟไหม้คนอพยพ
ใช่ แล้วทีนี้ก็เลยขี่รถออกมาก็เป็นแบบเหมือนเขาแบบให้เช่าเป็นรายเดือนอะไรอย่างเงี้ย เคยเจอแต่ห้องเย็นมากปรับไม่ได้ ดีเนาะไม่นั่งร้องไห้ น้ำตาคลอละ ผมก็จะฟังออกไป
ขนาดนั้น
ไม่ได้นอนเลยเนาะ นอนไม่หลับเลย
ไม่รู้อะ ไม่หลับ เอาพี่ก็ตื่นมานิดนึง
แอร์กับพัดลมสภาพไม่ต่างกัน
แล้วนอนตื่นตลอดเวลาเวลาที่
ไม่ตอนรีตอน แต่ว่าตั้งแต่ผมไปนั่งรถบัสนะผมไม่เคยเจอที่แบบว่าไม่มีร่มแล้วก็ไม่มีที่นอนแต่แล้วก็ ช่วงนั้นก็มันก็ไม่ได้ร้อนขนาดนี้ เป็นประสบการณ์เนาะ ผมเคยเจออัน เจอแดดน้ำยางไปหน้า น้ำไปอยู่หน้า สวัสดีตอนเช้าครับไม่เหนื่อยครับจะเปห้องใหม่ พี่กับมี่200ผมขี้ร้อนจริงขี้ร้อนขี้ร้อนมากเลย แต่อยู่กับทุกคนถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยมันยังพอแบบ มันก็ไม่ได้ร้อนนะเพราะว่า ชุดมันคุมอยู่อะไรเงี้ยแต่พอ มาถอดอีกทีคือเหงื่อเต็มตัวผมเลยนะแล้วทำไมเวลา แบบ มาแล้วต้องเจอชุดสี ม่วงสีม่วงสีม่วงซ้ำ สามฉากอะไรเงี้ยคือแต่ถ้าวันไหนที่มันเปียกเยอะๆคือมันต้องตากใช่ไหมครับถึงใดมันจะเป่าแค่ความร้อนให้แห้งแต่ว่ามันก็ยังมีแบบ เขาเรียกว่าแบคทีเรียใช่ไหม หรือแบบความชื้นความอะไรอย่างเงี้ย คือผมต้องใส่ชุดนั้นแต่ถ้าวันไหนมันร้อนๆอ่ะต้องใส่ชุดเดียวทั้งสามฉากเลยเพราะว่า มันจะได้แบบเปียก แค่ชุดเดียว แล้วก็เอากลับไปซักชุดเดียว อะไรอย่างงี้ มันค่อยไม่ได้คนแบบทีละเป็นสองสามชุด รู้สึกว่าอากาศมันร้อนขึ้นทุก ปีนี้ร้อนมากเมื่อไหร่จะถึงหน้าหนาว หน้าฝนก็ได้อะ ฟังเพลงช้าๆเบาๆ สภาพแม่ตะยาน คือทุกคนเชื่อไหมว่าแต่ถ้าผมไปเอาเทปสีชมพูออกอะ ก็คือแบบ ไอ้ปากแอร์มันต้องห้อยแน่เลย <laughs> ห้อยปิด มีขี้ อะไรมีขี้เกียจขึ้น อนุรักษ์แอร์เก่ามันหายากเขาเสียดายเนาะ <laughs> โฟดโฟดหรอ ยาปากช่องเขาอ๋อนึกว่าชุดอื่นแน่นไม่แน่นชุดขาวยิ่งแน่นผมยังใส่ได้เลย เพราะว่ามันเป็นกำมะหยี่ด้วยไงฮะ